เดี๋ยวเรามาตรวจชะตาของชาวราศีกุมประจำเดือนตุลาคม สองห้าหกเจ็ด กันนะครับ ต้องบอกว่าตั้งแต่หลังวันที่หกเนอะเรียกว่าหกวัน เดือนตุลาคมนะครับ การย้ายของดาวพุธเนี่ยจากราศี กันมาสู่ราศีตุลเนี่ยมันส่งผลดีเรื่องเงินนะครับ ให้ชาวราศีกุมนะฮะส่งผลให้การค้าการขายธุรกิจต่างๆ กลับมาดีครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากเซ็งๆมาในช่วงเดือนเอ่อ เดือนกันยายนนะครับมันอื่นๆหน่อยเนอะเรื่องการเงินและธุรกิจการค้าต่างๆนะครับมันไม่ค่อยโฟลว์ไม่ค่อยราบรื่นนะแต่ว่าเดี๋ยวพอพ้นจากวันที่หกไปแล้วนะครับแล้ววันที่เก้าเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ดาวเกตย้ายเข้าพิจิกด้วยเนี่ยก็ส่งผลดีด้านโชคลาภด้วยนะครับก็คือไม่ใช่เฉพาะโชคลาภด้านการค้านะผมหมายถึงโชคลาภจากเรื่องการเสี่ยงโชคต่างๆด้วยนะครับประกอบกับอะไรวันที่สิบเก้าดาวอังคารจะย้ายออกจากเมถุนสักทีไปเข้ากรกฎนะครับทำให้ตำแหน่งลาภะมีกำลังมากขึ้นอีกตำแหน่งกระดุมพระการเงินดีขึ้นอีกนะครับส่งผลให้หลังวันที่สิบเก้าไปแล้วเนี่ยชาวราศีกุมเรื่องการค้าเรื่องการเสี่ยงโชคต่างๆเรื่องเงินเรื่องทองก็ดีไปอีกนะครับนะเพราะนั้นรอหน่อยละกันนะครับเดือนตุลาคมนี้เป็นเดือนแห่งการปลดล็อกแล้วกันเนาะมันเลยติดขัดอยู่ในช่วงสองเดือนที่ผ่านมามันจะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนะครับยิ่งช่วงการย้ายของดาวพุธนะครับมันย้ายอีกทีก็คือตอนวันที่ยี่สิบสี่เนี่ยตอนตอนไปจากราศีตุลราศีพิจิกเนี่ยนะมันก็เด่นในเรื่องของการงานเลยนะเพราะมันทำทำมุมกับกัมมะเลยมันก็ดีเหมือนกันนะในเรื่องการเงินการทองการค้าการขายชาวกุมกลับมาดีขึ้นนะครับแต่ถามว่าอะไรที่น่าจะเป็นอุปสรรคผมมองเรื่องของการทำงานหนักและพักผ่อนน้อยนะประกอบกับการที่เดินทางหรือเปล่าการที่เราต้องเดินทางไปนู่นไปนี่หรือส่วนหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องที่มีปัญหาสุขภาพเก่าๆกำเริบนะครับทำให้ป่วยไข้ไม่สบายได้เพราะฉะนั้นชาวกุมครับเดือนนี้รักสุขภาพหน่อยแล้วกันนะครับ อาจจะมีส่งท้ายตำแหน่งชาวกุมหน่อยนะครับเกี่ยวกับเรื่องตำแหน่งบริวารนะครับเดือนนี้ตำแหน่งบริวารในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยไม่ค่อยดีนะแต่หลังที่สิบหกไปแล้วก็จะดีขึ้นตามลำดับก็จะช่วยเหลือเราได้เหมือนกันนะครับผม